บทที่ สามสิบสอง ปีศาจน้ำในดินแดนแห่งน้ำคิรินเปิดตัวเราควรที่จะต่อสู้กับหมู่บ้าน ลีฟและฮิดเด้นคลาวและสร้างชื่อให้กับหมู่บ้านหมอกที่ซ่อนอยู่ แต่ตอนนี้พวกเราชินโนบิที่ซ่อนอยู่ในสายหมอกต้องต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตที่ดูเหมือนปีศาจหนึ่งในหมู่บ้านสายหมอกชิโนบิบ่นเรามีทางเลือกอื่นอีกไหม ถ้าเราไม่ต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นหมู่บ้านของเราจะถูกทำลาย อีกหมอกที่ซ่อนอยู่ชินโนบิตอบกลับกลุ่มโจนินสิบสามคนและนินจาระดับสูงเก้าคนกำลังเดินทางผ่านป่าท่านลอร์ดมิซึคาเงะส่งพวกเรามาที่นี่เพื่อต่อสู้กับสัตว์ประหลาดที่ดูเหมือนปีศาจหากปล่อยให้สิ่งมีชีวิตที่ดูเหมือนปีศาจเหล่านั้นเพิ่มพลังของพวกเขาหมู่บ้านของเราอาจจะถูกทำลายนี่คือภารกิจระดับ เอส ข้าสาบานว่าจะยอมใครก็ได้ไม่ว่ามนุษย์หรือปีศาจข้าไม่สนสิ่งที่สำคัญคือความปลอดภัยของหมู่บ้านของเราหมอกสาวชิโนบิตะโกนเลือดของเขากำลังเดือดสำหรับการต่อสู้เหล่านินจาสายหมอกมาถึงหน้าทะเลสาบเล็กๆนี่คือ นินจาสายหมอกทั้งหมดไม่อยากเชื่อในสิ่งที่พวกเขาเห็น นินจาหมอกบางตนเริ่มสั่นสะท้านด้วยความกลัวพวกเขามีสองมือและขาเหมือนมนุษย์ สีผิวของพวกเขาเป็นสีเทาดวงตาของพวกเขาเป็นสีแดงฟันที่ยาวและแหลมเกือบสองเท่าของฟันมนุษย์ ปากของพวกเขาใหญ่พอที่จะกัดหัวมนุษย์ได้พวกเขาสูง สี่ถึงห้า ฟุตพวกเขาถือหอกอยู่ในมือพวกมันกินมนุษย์เหมือนสัตว์ป่า ฉากทั้งหมดนี้ทำให้มิสนินจากลัวและรังเกียจอย่างมากรัศมีที่ปล่อยออกมาจากร่างกายของพวกเขานั้นแข็งแกร่งมาก เหล่านินจาสายหมอกที่อยู่ต่ำกว่าจูนินตัวสั่นหายใจลำบาก และทำทุกอย่างเพื่อให้พวกเขายืนขึ้นออร่าปีศาจน้ำเต็มไปด้วยเจตนาฆ่าและสัญชาตญาณของสัตว์ป่ากัปตันของกลุ่มนี้รู้ว่าลูกน้องของเขาไม่มีกำลังพอที่จะต่อสู้กับปีศาจเหล่านี้สมาชิก จูนินทั้งหมดถอยกลับและกลับไปที่หมู่บ้านรายงานทุกสิ่งที่คุณเห็นที่นี่เราจูนินจะรั้งพวกเขาไว้หมอกหนุ่มมองกัปตันของเขาแล้วถามแต่กัปตันไม่เห็นเรางั้นเราไปกันเถอะกัปตันยิ้มอย่างขมขื่นและพูดว่าพวกมันมีแล้วเราถูกล้อมจากสามด้านแล้วออกไปจากที่นี่ก่อนที่มันจะล้อมเราทั้งสี่ด้านกัปตันเห็นปีศาจน้ำกำลังจะโจมตีรุ่นน้องคนหนึ่งของเขาด้วยกรงเล็บของมันระวัง รูปแบบแสงสายฟ้าฟาดกัปตันทำป้ายมือสองสามอันและยิงสายฟ้าสีขาวเพื่อฆ่าสัตว์ประหลาดน้ำคนอื่นๆมองไปรอบๆและเห็นสัตว์น้ำกำลังเข้ามาใกล้อย่างน้อยก็มีมากกว่าหนึ่งหมื่นตัวไปเดี๋ยวนี้เราจะรั้งพวกเขาไว้นินจาจูนินหนีออกมาได้ในขณะที่ผู้อาวุโสทั้งหมดเหล่านินจาหมอกของโจนินใช้วิชายุทธเพื่อสร้างเส้นทางสำหรับพวกเขาแบบน้ำมังกรน้ำลักษณะดินเสาดินลักษณะไฟเปลวไฟมังกรสไตล์ลมเครื่องตัดลมไม่เคยคิดเลยว่าเราจะตายอย่างโหดเหี้ยมเช่นนี้กัปตันมองดูสัตว์ประหลาดในน้ำนับพันที่ปล่อยเจตนาฆ่าอย่างเข้มข้นออกมาล้อมรอบพวกมันอา ปีศาจน้ำเริ่มกินจูนินทั้งเป็น พวกเขาจะจู่โจมอย่างไม่ใส่ใจและรีบเร่งไปยังเนื้อหนังที่พวกเขาเห็นแม้ว่าสัตว์ประหลาดน้ำเหล่านี้จะได้รับบาดเจ็บ พวกมันก็ยังมากัดหรือโค่นศัตรูด้วยกรงเล็บของพวกมัน ในไม่ช้าหมอกจูนินทั้งหมดก็ถูกกินทั้งเป็นฟินดูทั้งฉากจากด้านบน ถ้าฉันมาถึงที่นี่เร็วกว่านี้สักนิด ฉันสามารถช่วยพวกเขาได้ ฟินถอนหายใจขณะที่เขากำลังโบยบินอยู่เบื้องบน สัตว์ประหลาดเหล่านี้คืออะไร พวกมันโจมตีมนุษย์หรือสัตว์ใดๆอย่างแท้จริงธรรมชาติป่าเถื่อนโดยสิ้นเชิง สำรวจแหล่งที่มาของมอนสเตอร์น้ำ บทลงโทษ ใบไม้ที่ซ่อนอยู่ทั้งหมดจะถูกทำลายรางวัล ความแข็งแกร่ง ห้าสิบ บวก ความกระหายเลือดค่ามากกว่าหมื่นคน ตอนนี้เปลี่ยนไปแล้ว ค่ามากกว่า หมื่นห้าพัน คนหรือสัตว์เผ่าพันธุ์ที่ชันฉลาดอื่นๆ เศษ สี่พันสองร้อยสามสิบสี่ ส่วน หนึ่งหมื่นห้าพัน รางวัล ลบ ห้าสิบ คะแนน เอส พี ทักษะพิเศษ อำนาจของผู้ปกครองจักระ หนึ่งพัน ฟินมองลงมาและรอยยิ้มปีศาจก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา ฉันจะฆ่ามอนสเตอร์เหล่านั้นได้แม้จะไม่มีภารกิจ ฉันคิดว่ามอนสเตอร์เหล่านั้นควรทำหน้าที่เป็นถุงเจาะที่ยอดเยี่ยมสำหรับฉัน ท่านอาจารย์ ได้โปรดหยุดยิ้มเหมือนปีศาจเสียที จากด้านบน ฟินสามารถเห็นพื้นที่รอบๆ ทะเลสาบเต็มไปด้วยปีศาจน้ำจำนวนนับไม่ถ้วน ฟินมองเห็นออร่าสีแดงหนาทึบ เจตนาฆ่าจึงทำให้เกิดหมอกสีแดงขึ้นในบริเวณโดยรอบ หมอกสีแดงนี้สามารถมองเห็นได้โดยผู้ที่สามารถใช้เจตนาฆ่าหรือมีตาพิเศษเท่านั้น เนื่องจากพวกมันเป็นสัตว์ประหลาดน้ำและมีความเกี่ยวข้องกับน้ำอย่างใกล้ชิด แสงสว่างจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด อาวุธที่มีประสิทธิภาพที่สุดสำหรับพวกมัน ฟินยืนอยู่ในอากาศอย่างภาคภูมิใจ ฟินกำลังฉายแสงสีฟ้าจากปีกของเขา ซึ่งดึงดูดความสนใจเป็นอย่างมากผู้คนจากแดนไกลสามารถเห็นร่างสีน้ำเงินลอยอยู่ในอากาศฟินเงยหน้าขึ้นและเห็นเมฆฝนฟ้าคะนองบนท้องฟ้า ฟินรวบรวมแสงเล็กน้อยบนฝ่ามือซ้ายแล้วยกฝ่ามือขึ้นไปในอากาศ เสียงที่ชวนให้นึกถึงเสียงนกร้องเจ๊กเจ๊กมากมาย ฉันอยากจะลองจุดสื่อนี้กับใครสักคนเสมอ ฟินดูมีความสุขและตื่นเต้นมาก เหมือนเด็กได้ของเล่นชิ้นใหม่ แสงจากเมฆสามารถส่องลงมาและก่อตัวเป็นมังกรจีนขนาดมหึมา แม้แต่ผู้คนจากหมอกที่ซ่อนอยู่ก็สามารถเห็นสายฟ้าได้ ที่นี่ไม่ใช่ที่ของพวกปีศาจเหรอ เต่าส่งคนไปสืบเร็วเข้า เปาพยักหน้าและทำตามที่มิสุเกะขอให้เขาทำมังกรแสงยืนอยู่เหนือฟิน มังกรแสงมีขนาดใหญ่เกือบ สิบเอ็ด เมตรและกว้าง ห้า เมตร ล้มลงดินคิรินทำลายปีศาจน้ำทุกตัวและปลดปล่อยดินแดนนี้ให้พ้นจากคำสาปของพวกมัน ฟินหันมือซ้ายไปทางปีศาจน้ำ ฟิน แอนเดอร์สันอายุ ลบสิบเอ็ด ขีดล่าง ห้า เดือนความแรง ลบหนึ่งร้อยห้าสิบ ความเร็ว ลบห้าร้อยเสน่ห์ ลบเก้าสิบ ความแข็งแกร่ง ลบสี่ร้อยหกสิบ จักระ ลบสี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบ สายเลือด สายเลือดมังกรฟ้า ครึ่งมังกร ทักษะ ไทจุดสึ mastery Transformation เคนจุดสึ Mastery Substitution Shadow Clone Flying Thunder God Moonfang Heaven Piercer เกตสุกะเทนโช ความสามารถโดยกำเนิด เทนเซอิการ เซตบอดี้ ดี วาย อซูเรดราก้อนวิง ดี วาย ธรรมชาติ แสง ไฟ น้ำแต้ม เอส พี ลบหนึ่งร้อยจุด Attribute ลบศูนย์เงิน ลบสิบหกล้านห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบเรียว คางุยะ ลบหนึ่งร้อยบวกรินโนฮาระ ลบเจ็ดสิบเจ็ดบวกซึนาเดะ ลบเก้าบวกสินค้าคงคลัง ดาบซานเกตสึน้ำอมตะหนึ่งถ้วย บทที่สามสิบสามปีศาจน้ำราชาแห่งปีศาจน้ำมังกรสายฟ้าลงมาล้มลงบูม ด้วยเสียงที่ดังและสว่างไสวทุกอย่างรอบห้ากิโลเมตรถูกทำลาย เมฆเห็ดขนาดใหญ่ลอยขึ้นไปในอากาศผู้คนจากแดนไกลได้ยินเสียงคำรามของมังกรอันยิ่งใหญ่ไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น หาว่าใครเป็นคนใช้บทพูดนั้นโดนสั่งแบบไม่รู้ตัวฟินมองไม่เห็นอะไรเลยเนื่องจากควันไฟ แต่เขายิ้มเมื่อเห็นว่าจำนวนการฆ่าของเขาเพิ่มขึ้นอย่างบ้าคลั่ง เศษ สี่พันสองร้อยสามสิบสี่ ส่วน หนึ่งหมื่นห้าพัน สี่พันเจ็ดร้อย สี่พันเก้าร้อย ห้าพันห้าร้อย หกจุดห้าศูนย์ศูนย์ เจ็ดพันห้าร้อย เก้าพันหกร้อย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ฉันต้องการเพียง สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า คะแนนการฆ่าเพื่อทำภารกิจนี้ให้สำเร็จ ฉันเชื่อว่าปีศาจน้ำบางตัวต้องรอด ฟินเปิดใช้งานเทนเซอิกันของเขาและมองไปรอบๆตัวเขาฟินสังเกตเห็นสถานที่ที่มังกรแสงตกลงมาได้กลายเป็นปล่องขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยน้ำสีแดงและศพที่ถูกไฟไหม้ลอยอยู่ น้ำในทะเลสาบทั้งหมดกลายเป็นสีแดง ต้นไม้ถูกโค่นล้มและลอยไปพร้อมกับศพนั่นไง ฟินเห็นปีศาจน้ำถอยกลับพวกเขากำลังวิ่งไปในทิศทางตรงกันข้ามกับทะเลสาบ ใบหน้าของพวกเขาแต่ละคนเต็มไปด้วยความกลัวและความหวาดกลัว สัญชาตญาณบอกให้หนีไปกลับไปซะจู่ๆฟินก็หายตัวไปจากตำแหน่งของเขาและปรากฏตัวต่อหน้าปีศาจน้ำสองสามตัวด้วยความเร็วที่เร็วมากผมไม่อนุญาตให้คุณวิ่ง ฟินสังเกตว่าร่างของปีศาจน้ำสั่นด้วยความกลัวฟินหัวเราะคิกคักฟินก็ปรากฏตัวขึ้นหลังปีศาจน้ำราวกับเป็นประกายเลือดสีแดงสดยังคงหยดจากคู่ในของเขาฟินหันกลับมาพบว่าปีศาจน้ำกำลังยุ่งอยู่กับการวิ่งมาเถอะอย่างน้อยก็โจมตีฉันฟินยิ้มในขณะที่เขาหยิบซันเกตสึของเขาออกมาจากช่องเก็บของฟินใช้จักระของเขาเพื่อแปลงเป็นเจตนาของใบมีดฟินฟันซันเกตสึของเขาไปทางปีศาจน้ำที่ไหลอยู่บูม คมดาบหนาทึบกว้างสามเมตรยาวสิบเมตรทำลายล้างทั้งอสูร ต้นไม้โขดหินทุกอย่างในระยะหนึ่งร้อยเมตรฟันดาบของฟินเพียงครั้งเดียวก็เท่ากับจุสึระดับ เอสแม้แต่ฟินเองก็ประหลาดใจกับความเสียหายที่ดาบของเขาทำลงไปบัดซบหลังจากที่ฆ่าคนไปหลายคนแล้ววิชาดาบของฉันก็ผสานเข้ากับเจตนาฆ่าได้อย่างลงตัวและมีพลังมากขึ้นการต่อสู้กับไรคาร์ดและนินจาเมฆทำให้ฉันประหยัดเวลาในการฝึกฝนมาหลายปีฟินยิ้มอย่างพอใจจำนวนการสังหารเศษ หนึ่งหมื่นหนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้าส่วนหนึ่งหมื่นห้าพัน เศษ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าส่วนหนึ่งหมื่นห้าพัน จำนวนการฆ่าของฉันก็เพิ่มขึ้นด้วย มาดูกันว่ายังมีปีศาจน้ำเหลืออยู่หรือไม่ ฟินเปิดใช้งานเทนเซอิกันอีกครั้งเพื่อตรวจสอบสภาพแวดล้อมของเขา นั่นคือประตูหรือ portal ฟินเห็นประตูมิติสีน้ำเงินซึ่งมีขนาดใหญ่ประมาณสามเมตรปีศาจน้ำทั้งหมดกำลังวิ่งอยู่ใน portal ที่นี่คือ dungeon หรืออะไร ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรฉันต้องการสำรวจสถานที่นั้น ฟินบินไปในทิศทางนั้นอย่างตื่นเต้น แต่ก่อนที่เขาจะไปถึงที่นั่นประตูมิติก็ปิดตัวลงฟินถอนหายใจ ดูเหมือนครั้งหน้าต้องลองโชคไม่เข้าข้าง ปีศาจพวกนี้ต้องมาจากประตูมิตินั้นแน่ ทำไมประตูมิตินี้ถึงดูคุ้นๆนะฉันรู้สึกเหมือนเคยเห็นประตูมิตินี้มาก่อนแต่ที่ไหน ฟินพยายามจดจำ สำรวจแหล่งที่มาของ monster น้ำสมบูรณ์รางวัล ความแข็งแกร่ง ห้าสิบบวก ความกระหายเลือด Bloodlust skill ติดตัวเมื่อใดก็ตามที่เจ้าบ้านถูกรบกวนทางอารมณ์ ร่างกายของเขาจะปล่อยความกระหายเลือดอันน่าสะพรึงกลัวซึ่งเป็นส่วนผสมของเจตนาฆ่า ความเกลียดชังการแก้แค้นความหลงใหลความป่าเถื่อนมาดูหมู่บ้านหมอกที่ซ่อนอยู่กัน ใครจะไปรู้ว่าข้าอาจได้รับเทคนิคหายากของหมู่บ้านหมอก ฟินตัดสินใจสำรวจหมู่บ้านหมอกที่ซ่อนอยู่ฟินต้องบินหนีไปเมื่อจู่ๆ portal ก็เปิดขึ้นเหนือฟินและดึงฟินเข้าไปใน portal ฉากทั้งหมดนี้เร็วมากจนแม้แต่ฟินเองก็ไม่สามารถโต้ตอบได้ทันเวลาฟินลืมตาและพบว่าตัวเองนอนอยู่บนพื้น ฟินมองที่นี่และที่นั่นเพื่อพบว่าตัวเองอยู่ในโลกที่แตกต่าง ท้องฟ้าเป็นสีแดงไม่มีดวงอาทิตย์หรือเมฆ ต้นไม้สีแดงเข้มพื้นดินเป็นสีดำฟินพบว่าตัวเองถูกล้อมรอบด้วยปีศาจน้ำนับไม่ถ้วนฟินไม่รีรอที่จะหยิบซันเก็ตสึของเขาออกมา ทุกคนถอยกลับฟินได้ยินเสียงเขาหันกลับมาพบปีศาจน้ำที่สูงประมาณหกฟุตกำลังเดินตรงมาทางฟิน คุณคือใคร ฟินปล่อย skill passive ใหม่ของเขา Bloodlust Aura และความกระหายเลือดของฟินก็ไม่มีผลอะไรกับตัวนั้น ฉันคือราชาแห่งปีศาจน้ำ ยูกิตามชื่อมนุษย์ยูกิแนะนำตัวเองอย่างเย่อหยิ่งทำไมถึงส่งสมาชิกเผ่าอสูรน้ำของคุณไปล่ามนุษย์ ฟินถามเจ้าไม่คู่ควรที่จะรู้เหตุผลของสิ่งมีชีวิตสูงสุดนี้ยูกิหญิงตอนนี้ทำให้ฟินโกรธเล็กน้อยเราจะได้เห็นดีกันสูงสุดฉันจะเรียกคุณว่าไอสารเลวออร่าของยูกิก็หลุดออกจากร่างของเขาทันทีฟินไม่ได้รับผลกระทบจากแรงกดดันแต่สมาชิกกลุ่มปีศาจน้ำของเขาตัวสั่นและคุกเข่าอยู่บนพื้นไอเวนี่จะมีปัญหาฟินสัมผัสได้ยูกิแข็งแกร่งกว่าเอฟินมากไม่ได้พยายามทดสอบความแข็งแกร่งของเขาด้วยซ้ำฟินได้เปิดใช้งานเทนเซอิกันของเขาแล้วโหมดเซียน เสื้อคลุมสีฟ้าล้อมรอบฟินดูเหมือนว่าเจ้าจะมีพลังบางอย่างที่จะทำให้ราชาผู้นี้รู้สึกตื่นเต้นยูกิก็หายตัวไปจากตำแหน่งและปรากฏตัวต่อหน้าฟินเร็วจังฟินคิดขณะหลบกรงเล็บอันแหลมคมที่พุ่งเข้าหาหน้าอกของเขาเสียงดังกราว เหล็กแหลมคมของซานเกตสึและยูกิที่ดูเหมือนกรงเล็บชนกันทำให้เกิดเสียงยูกิยิ้มให้เห็นฟันที่แหลมคมขนาดใหญ่ จากนั้นยูกิก็เปิดปากของเขาและกำลังพ่นของเหลวพิษสีเขียวใส่ฟินฟินสังเกตเห็นสิ่งนี้ เขาจดจ่อกับจักระในดวงตาของเขาทันที แรงผลักดันอันยิ่งใหญ่ ยูกิรู้สึกได้ถึงพลังอันแรงกล้าดึงเขากลับมา ยูกิถูกผลักถอยหลังสิบเมตร แรงผลักดันนั้นรุนแรงมากจนสามารถฆ่าปีศาจน้ำจำนวนมากที่เฝ้าดูการต่อสู้อย่างใกล้ชิด นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันใช้แรงผลักดันอันทรงพลังในการต่อสู้ ฟินพบความมั่นใจหลังจากใช้แรงผลักดันอันทรงพลัง ฟินรู้ว่าจะใช้เวลาไม่นานก่อนที่ยูกิจะพบจุดอ่อนของการโจมตีของเขายูกิตกใจอย่างเห็นได้ชัดเขาไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับดวงตาหรือความสามารถของฟินเลย